ไตรสิกขา การศึกษาและฝึกฝน3ประการ ไตรสิกขาคือแนวทางการฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบเพื่อนำไปสู่ความบริสุทธิ์ของกายวาจาและใจถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ศีล ศีลคือการฝึกฝนตนเองให้ประพฤติชอบด้วยกายและวาจา เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาตนเองทั้งหมด เช่นการรักษาศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย การรักษาศีลไม่ได้เป็นเพียงข้อห้าม แต่เป็นการฝึกฝนให้เรามีสติและควบคุมตนเองได้ดีขึ้น ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ทำให้ชีวิตมีความสงบสุขไม่ต้องกังวลจากการกระทำผิด และเป็นพื้นฐานที่ดีในการพัฒนาสมาธิและปัญญาต่อไปเมื่อเรามีศีลที่บริสุทธิ์จิตใจก็ย่อมสงบ ไม่กระสับกระส่าย ไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิด สมาธิ สมาธิคือการฝึกจิตใจให้สงบตั้งมั่น และไม่ฟุ้งซ่านเมื่อใจเราสงบ และมีสมาธิ เราจะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ไม่วอกแวกไปตามอารมณ์ หรือสิ่งเร้ารอบข้างการฝึกสมาธิทำได้หลายวิธี เช่นการหายใจเข้าออกอย่างมีสติการกำหนดรู้ในอิริยาบถต่างๆ หรือการใช้บทสวดมนต์เมื่อจิตมีสมาธิก็จะเกิดพลังที่จะใช้ในการพิจารณาธรรม และพัฒนาปัญญาต่อไป ได้การมีสมาธิยังช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเครียดและความวุ่นวายในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ทำให้ใจเราเป็นอิสระ และมีความสุขสงบ ปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ เกิดจากการพิจารณาใคร่ครวญ และทำความเข้าใจในหลักธรรมต่างๆ อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การท่องจำปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีศีล และสมาธิเป็นพื้นฐานที่มั่นคงเมื่อจิตใจสงบ และบริสุทธิ์ เราก็จะสามารถมองเห็นโลกและชีวิตต่อตามความเป็นจริงได้ ไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลส หรือความเข้าใจผิดปัญญาที่แท้จริง จะนำพาเราไปสู่การเข้าใจในไตรลักษณ์ และอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ และเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำไปสู่การดับทุกข์และบรรลุพระนิพพานในที่สุด การมีปัญญาจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและใช้ชีวิตได้อย่างรู้เท่าทันโลก